ซื้อรักเมียนางแบบตอนที่สิบสอง ตรงต่อเวลาเป๊ะ รถสปอร์ตหรูจอดสนิทหน้าอพาร์ตเมนต์ในเวลาสองทุ่มตรง เนตรนภีตรงมาขึ้นรถ เธอไม่ได้ชวนเข้ามานั่งดื่มบนห้อง แน่นอนว่าเป้าหมายสำหรับวันนี้คือการเข้ายิม แต่ดูเหมือนตอนนี้มันจะค่ำเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้สิ เธอแล้วแต่อองตวนอยู่ดี ถ้าเขายังอยากฟิตมากมายขนาดนั้น เธอก็ยินดีไปออกกำลังกายเป็นเพื่อนเขา ราตรีสวัสดิ์ค่ะอองตวน ประชุมเหนื่อยหรือเปล่า เธอยื่นตัวมาหอมแก้มเขา พลางเอียงแก้มให้เขาหอมกลับ อองตวนยิ้ม เขาบังคับรถสปอร์ตหรูออกสู่เส้นทาง นี่เพิ่งสองทุ่ม คุณจะรีบราตรีสวัสดิ์ไปถึงไหนครับที่รัก เขาไม่เคยรู้สึกผ่อนคลายเท่านี้มาก่อน เหมือนได้ปลดปล่อยให้เป็นอิสระโดยไม่ต้องมีเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะ สำหรับฉัน แค่ฟ้ามืดก็ถือว่าเป็นยามราตรีแล้วค่ะ ผมไม่เถียงครับคนสวย ราตรีสวัสดิ์ อองตวนหาวนอน นี่คุณง่วงแล้วล่ะคะอองตวน ไหนบอกว่าเราจะไปเข้ายิมกันยังไงล่ะคะ แค่ได้ยินคำว่าราตรีสวัสดิ์ผมก็รู้สึกว่า ต้องดำดิ่งลงสู่นิทราทุกครั้งเลยน่ะ เขาแค่นหัวเราะ คุณหิวหรือเปล่าพิชชี่ ได้ทานอะไรรองท้องมาหรือยัง เธอย่นจมูก ก็คุณเล่นประชุมยาวถึงสองทุ่ม ฉันก็ต้องหาอะไรรองท้องเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะค่ะอองตวน ขอบคุณสวรรค์ เขาคงรู้สึกผิดกว่านี้ หากเธอคอยทานมื้อค่ำร่วมกับเขา ผมคิดถึงคุณแทบขาดใจแน่ แต่ก็ยังไม่ถึงกับลงแดงตาย แสดงว่าการประชุมคงไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นใช่ไหมคะ เธอกระเซ้า แน่นอนครับ ทุกอย่างลงตัว ผมตื่นเต้น รอวันที่จะได้เห็นคุณเดินเฉิดฉาย เปล่งออร่าแข่งกับเพชรบลูไดมอนด์หายากไม่ไหวอยู่แล้ว คงไม่มีใครเหมาะที่จะได้สวมเครื่องเพชรชุดนั้นมากไปกว่าคุณที่รัก ปากหวานจริงๆเลยนะคะอองตวน ตราบใดที่เขายังไม่ถูกใครขัดใจนะนะ อองตวนเหยียบเบรก เคารพสัญญาณไฟจราจรสีแดง เนตรนภีรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหล่นมาจากช่องเก็บของ บนแผงด้านหน้ามาที่เท้าของเธอ มือเรียวก้มหยิบ เขาขับรถต่อไปหลังคอยสัญญาณ สองร้อยแปดสิบ วินาที ถ้าเปลี่ยนเป็นจูบแข่งกับเวลาก็คงจะน่าตื่นเต้นไม่น้อย คุณอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่รัก เวลาคุณรู้สึกอึดอัดใจมากๆ คุณปลดปล่อยด้วยบทเพลงของศิลปินคนไหนครับ เธอละสายตาจากวรรณกรรมของออสการ์ไวท์ โอ้พระเจ้าอองตวนไม่เคยชวนเธอพูดคุยในประโยคสนทนา ที่เป็นกลางแทบถึงพื้นเท่านี้มาก่อน วิเศษเป็นบ้าเลย เขาเอาใจใส่เธอมากขึ้น เขากำลังเรียนรู้ที่จะทำอย่างนั้นอยู่ พักหลังๆมาฉันชื่นชอบบทเพลง Love Me Like You Do อองตวนยังคงสนใจการเจรจาแน่นขนาดเบื้องหน้า ผมเห็นผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบนะ เขาทำเสียงขึ้นจมูก ว่าแต่คุณชอบในแบบภาพยนตร์หรือเปล่าล่ะ บางครั้งผมว่าเราน่าจะ หยุดความคิดของคุณไว้ตรงนั้นเลยค่ะอองตวน ไม่ใช่กับฉันแน่นอน เขาหัวเราะพรืด กลัวผมจะทำร้ายร่างกายของคุณอย่างนั้นล่ะครับคนสวย เธอรู้ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษ อย่างไรอองตวนก็ไม่มีวันทำอย่างนั้นกับเธออยู่แล้ว แต่ทำร้ายจิตใจที่ร้ายแรงยิ่งกว่า เธอไม่ค่อยแน่ใจนัก ไม่รู้ว่าเขาจะทำมันเมื่อไหร่ เธอเปิดแผ่นรองปกของวรรณกรรมเล่มใหม่เอี่ยม ดวงตากลมเพ่งพิศอ่านตัวหนังสือด้วยปากกาหมึกสีดำ น้องตั้งใจซื้อมาให้พี่อองตวนไว้เป็นเพื่อนคลายเหงานะคะ น้องรู้ดีว่าตอนนี้พี่อองตวนไม่ค่อยมีเวลาสนใจหนังสือพวกนี้เหมือนเมื่อก่อน แต่น้องก็อยากมอบไว้ให้เป็นเพื่อนแทนน้องที่พูดไม่เก่งเอาเสียเลย รักพี่อองตวนเสมอนะคะ แครี่ อย่าจืดชืดไม่เอาไหน แถมยังพูดไม่เก่งอีกต่างหาก เนตรนภิสปิดหนังสือ พลางเก็บเข้าช่องเช่นเดิม พอกันที เธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดวิตกกังวลเป็นอันขาด เธอต้องถามเขาให้รู้เรื่อง แครี่ เสียงหวานพูดขึ้น อองตวนหันมาที่เธอพลางหลิ่วตา ผู้หญิงที่ชื่อแครี่คนนี้ใช่คนเดียวกับคาริลีน่าโรสเจ้าของหนังสือหลายเล่มในห้องของคุณด้วยหรือเปล่าคะอองตวน โอ้พระเจ้า คาริลีน่าโน้ตอะไรไว้บนปกรองบ้างนะ เขายังไม่ได้เปิดดูเลยให้ตายเถอะ หวังว่าเธอคงไม่เขียนประโยคยาวเหยียดสักประโยค ที่เขาควรเก็บไว้ให้พ้นจากมือของเนตรนภิส แต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้สำคัญสำหรับเขาเลยสักนิด เขารับมาก็เพราะว่าเธอตั้งใจซื้อให้ บางทีเขาก็อยากจะโละตู้หนังสือที่ไม่เคยหยิบจับเลยตั้งแต่กลับมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อห้าปีก่อน ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแทน ครับที่รักเธอคือคนเดียวกัน น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความอึดอัด ไม่เอานะยังมีอะไรน่าสนใจมากกว่าเรื่องของคาริลีน่าอีกเยอะ อย่างเช่นจูบบนรถระหว่างติดไฟแดงอีกรอบ ตรงสี่แยกที่ใกล้จะถึงนี้ไง สีหน้าของเธอหมองลงทันตา ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันคะอองตวน ฉันเห็นมีรูปเธออยู่ที่ห้องนั่งเล่น แล้วชุดเดรสน่ารักฟุ้งฟิงในตู้เสื้อผ้าก็เป็นของเธอด้วยใช่ไหมคะ เขานึกว่าข้อสงสัยของเนตรนภิสจะหมดลงเพียงเท่านี้เสียอีก อย่าบอกฉันว่าเธอคือน้องสาวของคุณ เพราะว่าฉันไม่ได้งี่เง่าขนาดนั้นค่ะอองตวน อองตวนกลอกตา นี่ถือว่าเป็นข้อเสีย นอกเหนือจากข้อดีทั้งหมดในการเป็นผู้หญิงตรงๆของเธอ แน่นอนว่าเขาไม่มีคำตอบที่ดีให้อยู่แล้ว คาเรลีน่าไม่ใช่น้องสาวเขา เธอคือผู้หญิงที่ถูกเลือกให้แต่งงานกับเขาต่างหากล่ะ เนตรนภิสจะรับได้หรือหากรู้ว่าเขามีผู้หญิงอีกคนที่เหมาะสมมากกว่า และไม่ใช่เธอคอยอยู่แล้ว ใจเย็นก่อนนะพิษคุณไม่ให้เวลาผมตั้งตัวเลยสักนิดเขาพ่นลมหายใจแรงๆเธอเป็นญาติห่างๆทางแม่ของผมเกิดโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจขึ้นภายในครอบครัวของเธอ แม่ผมจึงรับเธอมาเลี้ยงดูอยู่ในบ้านตั้งแต่ยังเล็ก แคลรี่เป็นเหมือนคนในครอบครัวผมรู้สึกเหมือนเธอเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งเท่านั้น ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนแต่เธอไม่ได้คิดกับคุณแค่พี่ชายนะคะอองตวนจากโน้ตบนหนังสือทุกเล่มคุณเป็นยิ่งกว่าคนรักแต่คุณคือผู้ชายที่เธอบูชาเอาไว้ด้วยทั้งชีวิตเลยต่างหาก เขาไม่เคยรู้สึกอยากให้เนตรนภีสงบปากสงบคำกลายเป็นหญิงสาวหัวอ่อนพูดน้อยเหมือนคาริลิน่าเท่านี้มาก่อนเลย ได้โปรดเถอะยุติคำถามของเธอลงเพียงเท่านี้จะได้ไหมเขาไม่อยากให้คำตอบของเขาต้องทำร้ายจิตใจใครๆเขาเลือกไม่ได้จริงๆก็อาจจะใช่เลิกสนใจเรื่องของเธอได้แล้วที่รักอย่างน้อยการที่คืนนี้ผมเลือกอยู่กับคุณก็พิสูจน์ได้แล้วว่าใครสำคัญกว่ากัน แต่อองตวนเหยียบเบรกทำความเคารพให้กับสัญญาณไฟจราจรสีแดงบนสี่แยกที่สองเป้าหมายของเขามาถึงแล้วเขาไม่รอรีคว้าตัวเธอเข้ามาบดขยี้จุมพิตลงบนกลีบปากนุ่มร้อนแรงจาบจ้วงและรวดเร็วแข่งกับเวลาสองร้อยแปดสิบวินาทีที่สำคัญกลืนกินข้อสงสัยต่างๆของเธอเข้าไปจนสิ้น ผมว่าเราควรปรับเวลาติดไฟแดงให้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะว่าไหมที่รักอองตวนพูดติดตลกก่อนจะขับเคลื่อนรถสปอร์ตหรูออกไปให้พ้นจากเสียงแตรที่บีบไล่หลังเขาไม่สามารถสั่งห้ามตัวเองให้หยุดด้วยเวลาแค่สองร้อยแปดสิบวินาทีได้เนตรนภิสหอบหายใจแรงเธอลืมคำถามเหล่านั้นไปแล้วให้ตายเถอะจูบของเขานอกจากสูบลมหายใจยังทำให้สมองของเธอขาวโพลนไปด้วยอองตวนมีอำนาจเหนือกว่าตัวเธอในการควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายไม่ยุติธรรมเลยสักนิดมวลสารพางกายเลือกเชื่อเขาแทนที่จะเป็นเธอได้อย่างไรฉันคิดว่าคนโสดคงไม่เห็นดีเห็นงามกับคุณด้วยหรอกเขาหัวเราะพรืดก็จริงของคุณนะบางทีน่าจะเพิ่มเส้นทางเลี่ยงภาพบาดตาบาดใจสำหรับคนโสดแล้วก็เพิ่มเส้นทางกระชับความสัมพันธ์ให้กับคู่รักที่จะได้ไม่ต้องทนกักเก็บความทรมานในยามรถติดจนหมดอารมณ์ไปกลางทางถ้าอย่างนั้นคุณก็ลงเล่นการเมืองแล้วใช้เงินซื้อคะแนนเสียงจนได้เป็นนายกสิคะนโยบายพิลึกพิลั่นเหล่านี้จะได้เกิดขึ้นจริงเธอกระเซาเย้าแย่นางฟ้าประจำกายปรากฏตัวขึ้นยืนกอดอกด้วยท่าทางไม่พอใจอีกตามเคยถามเข้าไปให้รู้เรื่องสิเธอจะหลงกลเขาแบบนี้ไม่ได้นะเนตรนภิสยังไม่ทันได้ตอบอะไรเสียงของแม่มดก็ดังขึ้นเสียก่อน จะทำทำไมให้เสียบรรยากาศล่ะ ลืมลืมมันไปเถอะนะ ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นใครน่ะไม่สำคัญหรอก ในเมื่อเขาก็เพิ่งพูดไปหยกๆว่าเขาเลือกเธอ สมองของเธอถูกกระตุ้นจากจิตใต้สำนึกให้กลับมาตื่นตัว ก่อนที่คำพูดของอองตวนซึ่งเปรียบเสมือนน้ำคุสาดเข้ามา พังหมดแล้ว จบเกม สมองขาวโพลนเหลือเพียงดาวระยิบระยับ ลอยวิบวับอยู่เบื้องบน ไม่มีประโยชน์แล้วแหละ อย่างไรร่างกายเธอก็เลือกฟังคำสั่งของเขามากกว่าอยู่ดี คนอย่างผมไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อเสียง ก็ชนะใสๆอยู่แล้ว เธอเชื่อ เพราะสาวๆทั่วทั้งโปรตุเกสคงเทใจให้กับชายหนุ่มที่หล่อเหลาเกินหน้าเกินตาในแบบคนนี้ มากกว่าชายแก่คร่ำครึหัวโบราณ ที่มีแบบแผนการปกครองประเทศซ้ำซากจำเจไม่ต่างจากในอดีต นี่มันทางไปเพนท์เฮาส์ของคุณนี่คะอองตวน เนตรนภีเลิกคิ้ว ไหนคุณบอกว่าเรากำลังไปเข้ายิมไงคะ ยิมส่วนตัวของผมไงล่ะครับที่รัก เขาหันมายักคิ้วใส่เธอ คุณก็รู้ว่าสำหรับผมมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เธอยังสำรวจเพนท์เฮาส์กว้างใหญ่ของเขาไม่หมด เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในเพนท์เฮาส์อยู่กับการรื้อค้นข้าวของในห้องนอนและห้องนั่งเล่น แค่สองห้องนี้ก็มากพอแล้วกับคำตอบที่เธอได้รับ เขาไม่มีของสะสมอะไรเลยนอกจากตู้หนังสือ ซึ่งมันทำให้เธอมองว่าเขาคงเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบการยึดติด ไม่มีไดอารี่สักหนึ่งเล่ม ให้เธอได้นั่งอ่านเพื่อทำความรู้จักกับตัวตนของเขาให้มากกว่านี้ แน่นอนว่าอองตวนใช้เวลาส่วนใหญ่ยามค่ำคืนไปในไนท์คลับ และส่วนที่เหลือจะหลดรุ่งเช้าหมดไปกับเซ็ก ให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรช่วยให้เธอได้รู้จักเขามากขึ้นเลยจริงๆ สาบานว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อบริหารสัดส่วน ไม่ใช่ออกกำลังกายที่ได้แค่เหงื่อ นั่นแหละการเผาผลาญแคลอรี่ที่ดีเลยคนสวย เขาทำเสียงขึ้นจมูก ถ้าคุณอยากได้สัดส่วนด้วย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะจัดท่ายากๆให้เอาไหมล่ะ อยากเน้นตรงไหนดี ต้นแขน ต้นขา หน้าอก สะโพก ผมจัดให้คุณได้หมดเลยนะที่รัก เนตรนภิษหน้าแดงจัด โจเล่ เธอพึมพำ คุณไม่ได้บอกฉันว่าเราจะมาออกกำลังกายกันด้วยวิธีนี้นะคะอองตวน หรือว่าคุณไม่ชอบล่ะครับที่รัก เธอหลบสายตาโจเล่ของเขา ชอบค่ะ แต่ยังไงฉันก็ยังต้องการออกกำลังกายอยู่ดี เพราะไม่อย่างนั้นฉันอาจจะต้องเปลี่ยนไปอดอาหารมื้อเช้าและมื้อเย็นแทน อองตวนถลึงตา ก็ลองคุณทำอย่างนั้นดูสิ ได้เห็นดีกับผมแน่ที่รัก มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญต่อร่างกายมากนะ ส่วนมื้อเย็นก็เป็นมื้อที่จำเป็นไม่น้อยไปกว่ากัน เพียงแค่ต้องการในปริมาณที่เบากว่า แต่ความจริง ผมก็ไม่ได้แคร์นักหรอก หากคุณจะน้ำหนักขึ้นอีกสัก ห้าถึงแปด กิโลกรัม เธอถลึงตาใส่เขาบ้าง เสียใจด้วยค่ะ ฉันยังต้องใช้รูปร่างหากินอยู่ เขาพ่นลมหายใจแรงๆ สาบานว่าผมจะทำให้คุณน้ำหนักขึ้นให้ได้เลยพิชชี่คอยดูสิ พนันได้เลยว่าไม่ เธอเชิดหน้าด้วยความท้าทาย แน่นอนพนันได้เลย ใครจะไปคิดล่ะว่าการได้ออกกำลังกายภายในเพนท์เฮาส์กับเขาสองต่อสองช่างวิเศษสุดๆ อองตวนมีห้องออกกำลังกายที่ครบครันไปด้วยอุปกรณ์ไม่ต่างจากฟิตเนสประจำที่เธอใช้บริการอยู่ เขาเป็นเทรนเนอร์ที่ดีเหลือเกิน ผู้ชายคนนี้มีความสามารถรอบด้าน เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เป็นนักรักที่เก่งกาจ แถมตัวตนใหม่ที่เธอได้รู้จักยิ่งน่ารักไม่แพ้กัน อองตวนสมบูรณ์แบบ ไม่มีคำนิยามไหนจะมาจำกัดความเขาได้อีกแล้ว นอกจากคำนี้ เขามีร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำราวนักกีฬา สูงโปร่งเหมือนนายแบบ และใบหน้าหล่อเหลา ดุจเทพบุตร เนนพิษอมยิ้มไม่หยุด เธอต้องเป็นบ้าเพราะเขาแน่ๆ หากอองตวนยังไม่เลิกทำตัวน่ารักอย่างนี้ใส่ สักวันจิตแพทย์คงต้องรักษาโรคทางประสาทแขนงใหม่แล้วแหละ โรคคลั่งอองตวน นางฟ้าประจำกายหัวเราะเยาะ คิดว่าแค่เขาเอาใจเธอเล็กๆน้อยๆ จะการันตีได้อย่างนั้นเหรอว่าอองตวนให้ความสำคัญกับเธอจริงๆ เลิกหลอกตัวเองสักทีเถอะขอร้องล่ะ เนนพิษบุยปาก ทำไมนางฟ้าประจำกายชอบทำให้เสียเรื่องอยู่เรื่อยเลย เลิกยุ่งกับเธอสักทีได้ไหม บอกแล้วไงว่า เธอเลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เธอไม่สนว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีโอกาสเดินไปถึงช่วงเวลานั้นหรือเปล่า ฉะนั้นปัจจุบันมีค่ามากที่สุดสำหรับเธอ อองตวนสอนให้เธอเริ่มบริหารกล้ามเนื้อด้วยการเล่นเวท เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะชำนิชำนาญเกี่ยวกับการออกกำลังกายมากมายขนาดนี้ ข้อมูลของเขาไม่ใช่ความรู้เพียงผิวเผิน แต่เป็นข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญ การได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นความโชคดีของตัวเองเหลือเกิน เขาสอนเธอซิทอัพในแบบคู่รัก เธอไม่เคยกระตือรือร้นกับการออกกำลังกายเท่าวันนี้มาก่อนเลย โอ้ว้าว จูบอย่างต่อเนื่องและโหยหาในทุกช่วงเวลา เขายกเธอแทนดัมเบลด้วยแขนข้างเดียวได้ เธอเชื่อขาดใจแล้วว่าผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่าง เขาเกิดมาเพื่อเติมเต็มและโดดเด่น เธอเพิ่งแยกกับเขาหลังอาบน้ำร่วมกันเสร็จ อาบน้ำด้วยกันโดยไม่มีเซ็ก แง่ล่ะ ใครจะบ้าพลังขนาดนั้น อองตวนอาจใช่ เขาตื่นตัวตั้งแต่จูบในห้องออกกำลังกาย แต่เธอก็ช่วยให้ลูกรักของเขาสงบลงด้วยริมฝีปากและสองมือ แน่นอนว่าร่างกายของเธอเรียกร้องหาการพักผ่อน มากกว่าความเร่าร้อน แม้กลิ่นเหงื่อใครที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกอับชื้นของเขาจะปลุกเร้าอารมณ์สักแค่ไหนก็ตามทีเถอะ เธอคิดว่าควรปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนสัก สองสาม ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ณ ตอนนี้เธอและเขามีความสุขเกินพออยู่แล้ว กับการสลับการเติมเต็มจากภายนอก นั่นเป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้ อองตวนเขาเป็นสุภาพบุรุษเสมอ ตราบใดที่เธอไม่ขัดใจเขาน่ะนะ ร่างละหงหยุดอยู่หน้าประตูห้องทำงานเขาในเวลาเที่ยงคืน อองตวนบอกกับเธอว่าเอเลนลากลับบ้านกระทันหัน เนื่องจากญาติผู้ใหญ่ที่เคยดูแลกันมาป่วยหนัก ฉะนั้นเช้าพรุ่งนี้คงไม่มีเมนูอาหารอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยคุณประโยชน์มากกว่าสิบอย่าง คอยเธอและเขาตื่นจากนิทราอยู่บนโต๊ะอาหารแน่นอน เธอคงต้องตื่นเช้ากว่าปกติอีกหน่อย เพื่อทำหน้าที่นั้นแทนเอเลน กล้าตะวันบอกเสมอว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปลายจวัก เนตรพิษแนบใบหูไปกับบานประตู อองตวนกำลังคุยสายกับใครกลางดึกกันนะ นอนได้แล้วนะแคลรี่ ดึกมากแล้วนะคะ อย่าเพิ่งหักโหมเลย พี่ยังมีเวลาให้แคลรี่อีกตลอดชีวิต อองตวนหมายความถึงแค่ เรื่องสอนงานคาริลีน่าเท่านั้น ที่เขามีเวลาให้ตลอดทั้งชีวิต ความจริงมารดาของเขาควรเลิกบงการ แล้วปล่อยให้เธอได้ทำงานตามความถนัดของตัวเอง เนตรพิษยกมือขึ้นทาบริมฝีปาก เธอต้องเงียบให้มากที่สุด เย็นเข้าไว้ อาจจะไม่มีอะไรอย่างที่คิดก็ได้ ท่องแม่สูตรคูณเลยสิ มันจะทำให้เธอมีสมาธิยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาพรุ่งนี้พี่จะแวะเข้าไปหานะคะแคลรี่ จ้ะ ได้สิ สัญญาว่าพี่จะเข้าไปหาให้ได้ นอนได้แล้วนี่ดึกแล้วนะ กูดไนท์นะคะเด็กดี พี่จะไม่ลืมสัญญา เนตรพิษสูดหายใจเข้าลึกๆ เธอไม่สามารถท่องแม่สูตรคูณได้หรอก แค่แม่สองยังไม่ได้เลย อองตวนกับผู้หญิงคนนั้นต้องมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นสิ หล่อนมาก่อนเธอนี่ หล่อนมีสิทธิ์ในตัวเขามากกว่าเธออยู่แล้ว ให้ตายเถอะ สิทธิ์บ้าบออะไรกันนะ ตอนนี้อองตวนอยู่กับเธอ แล้วเขาคุยสายกับหล่อนได้อย่างไร เนตรพิษผลักประตูเข้าไปในทันที เธอคงไม่ขอให้สัญญาณคนผิดได้ไหวตัวหรอก ทำอะไรอยู่คะอองตวน ฉันได้ยินเสียงเหมือนคุณคุยกับใครอยู่เลย ปั้นน้ำเสียงสดใสกลบเกลื่อนความหม่นหมองภายในหัวใจ ผู้หญิงคนนั้นเหมาะสมกับเขามากกว่าเธอ คุยธุระนิดหน่อยน่ะ ผมว่ากำลังจะไปหาคุณอยู่พอดีเลยที่รัก ธุระตอนเที่ยงคืนน่ะเหรอคะ ใครกันนะ ช่างไม่รู้จักเวลาเวลาเอาเสียเลย เธอตำหนิ เขาแค่นหัวเราะ ช่างเถอะครับคนสวย เราออกไปหาอะไรดื่มกันดีไหม ถ้าคุณยังไม่ง่วง ผมเองก็กำลังฟิตเลย ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากออกไปไหน ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะหาอะไรทำฆ่าเวลานะว่าไหม มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่อยู่ในหัวของอองตวน ก็ดีเหมือนกันค่ะ ว่าแต่เราจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ แค่เห็นแววตาเร่าร้อนของคุณ ผมก็กระสันแทบแย่แล้วที่รัก กลับไปในห้องนอนกันดีกว่า ทำไมไม่รู้บางครั้ง ผมก็อยากมีอะไรกับคุณบนโต๊ะทำงาน หรือไม่ก็พื้นห้องแบบกระโจนเข้าหากัน แล้วเปลื้องอาภรณ์เพื่อเป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่ผมก็ไม่เคยทำได้เลยสักครั้ง ความรู้สึกอยากทนุถนอมคุณดันมีมากกว่า อองตวนก้าวเท้าเข้ามาประชิดตัวเธอ อยู่กับผมแบบนี้ตลอดไปได้ไหมพิชชี่ อองตวนกระซิบชิดริมฝีปากเธอ เนตรพิษลืมตาขึ้นประสานตาต่อกรกับเขาด้วยความรันจวน ในสถานะนางบำเรออย่างนี้นะ หรือคะอองตวน เธอเขย่งเท้าพลางงับปลายจมูกเขาเบาๆ อย่าพูดอะไรออกมานะ เธอยังไม่พร้อมฟังอะไรทั้งนั้น จิตใต้สำนึกตะโกนแทรกเข้ามา ตราบใดที่ยังแลกกับสัปดาห์ละหนึ่งล้านยูโรอยู่แล้วก็ ไม่มีเหตุผลใดที่เธอควรหันหลังให้เขา แตกต่างจากความคิดเห็นของหัวใจ เธอคงทำตัวไร้ค่ากลายเป็นผู้หญิงหิวเงินอย่างนั้นไม่ได้หรอก เธอพร้อมจะหันหลังให้เขาทุกเมื่อที่อองตวนไม่ได้ต้องการเธอแล้ว ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนไหววูบลงเล็กน้อย คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่สำหรับความสัมพันธ์ของเรา ผมแค่พูดไปเพราะอารมณ์โกรธ คุณเป็นมากกว่านั้นที่รัก มากกว่านั้น เนตรพิษเลิกคิ้ว แล้วความสัมพันธ์ของเรามันเป็นอย่างไรล่ะคะอองตวน ช่วยบอกให้ฉันรับรู้ที อองตวนรวบตัวเธอช้อนขึ้นมาแนบอก เขาก้มหน้าลงจูบเธออย่างจับจ้วงร้อนแรงในอ้อมแขน คู่รักไงล่ะ คุณยังดูไม่ออกอีกหรอว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในแบบคู่รัก เนตรพิษล้อมมือไปกับลำคอแกร่ง ริมฝีปากอวบอิ่มขยับเป็นรอยยิ้ม แต่ก็ต้องหยุดชะงักลงด้วยน้ำเสียงของนางฟ้าประจำกาย ชู้รักต่างหากล่ะ ไม่ใช่คู่รักสักหน่อย ตื่นขึ้นมาสิพีช ตื่นขึ้นมาพบกับความจริง อองตวนไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวนะ คำพูดของเขาสวยหรู แต่เธอต้องมีชีวิตอยู่กับความเป็นจริงสิ เธอมาทีหลังผู้หญิงคนนั้น ได้ยินไหมว่าเธอมาทีหลังคนนั้น เนตรพิษสะบัดใบหน้าแรงๆ แล้วผู้หญิง อองตวนแทรกขึ้นมา เธอจึงต้องพูดประโยคหลังต่อภายในใจ ที่ชื่อแคลรี่คนนั้นล่ะ หมายความว่ายังไงกัน ขึ้นอยู่กับความหนักแน่นของคุณครับที่รัก เธอจะไม่มีความสำคัญ ตราบใดที่คุณไม่เลือกทิ้งความสุขของเราไปให้ความสนใจกับเธอแทน ประโยคของเขาสวยหรูอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่ได้ช่วยให้เธอกระจ่างแจ้งขึ้นมาได้เลย สุดท้ายอองตวนก็ไม่ได้ยืนยันว่าตกลงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างไร คำถามมากมายถูกยุติลงด้วยจุมพิตไม่ใช่คำตอบอีกตามเคย จุมพิตทรงอำนาจของผู้ชายที่มีอิทธิพลเหนือหัวใจ ร้อนแรง จาบจ้วง หิวโหย และเจ้าเล่ห์ แย่ที่สุดก็เป็นเธอต่างหากที่ไม่สามารถขัดขืนความต้องการของหัวใจ จูบตอบเขาในแบบที่กระหายอยากยิ่งกว่า ได้โปรดเคารพในการตัดสินใจของเธอด้วย เธอเลือกแล้วที่จะเป็นแบบนี้เอง อองตวนเดินตรงดิ่งมายังห้องนอน เขาวางร่างละหงลงบนเตียงอย่างเบามือ จุมพิตต่อเนื่องระหว่างทางจึงยุติลง อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นสิครับที่รัก ผมยังไม่อยากกระโจนเข้าไปตะครุบคุณตอนนี้นะ เขาย่อตัวลงนั่งที่ขอบเตียง ไล้ฝ่ามือไปตามโครงหน้าชัดเจนของเธอ ผมอยากใช้เวลาอยู่กับคุณทั้งคืน ไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมงแน่นอน เธอกระพริบตาเราเหลือเชื่อ แล้วเราจะทำอะไรกันดีล่ะคะอองตวน ผมมีแพลนอยู่ในหัวหมดแล้วครับ เขาขยิบตาให้เธอด้วยความเจ้าเล่ห์ Lady First เชิญคุณก่อนเลยคนสวย เนตรนภิสเอียงคอ เชิญฉันก่อนเรื่องอะไรกันคะ อย่าดึงเวลาจะได้ไหม ได้โปรดเถอะ เปลื้องอาภรณ์แล้วเข้ามาเลยสิ ได้โปรด เธออยากขอร้องเขาแบบนี้เหลือเกิน แต่เธอคงไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่นอน คุณอยากทำอะไรกับผมบ้างล่ะครับ ผมยกเวลาช่วงแรกนี้ให้กับคุณ อย่าช้านักล่ะ เพราะถ้าผมเปลี่ยนใจขึ้นมา จะหาว่าผมใจร้าย กลั่นแกล้งคุณไม่ได้นะพิชชี่ เธอพยักหน้า ฉันจะไม่พลาดโอกาสล้ำค่านี้เลยค่ะที่รัก เขาจับมือเธอเดินข้ามเส้นรุ้งขึ้นไปสวงสวรรค์ในแต่ละชั้น วิเศษเป็นบ้าเลย อองตวนทิ้งตัวลงเบื้องข้าง พลางกอดรัดเธอแนบแน่น ลมหายใจกระเสาเริ่มปรับเป็นสม่ำเสมอ และดำดิ่งเข้าสู่ห้วงนิทรา ราตรีสวัสดิ์ครับที่รัก พึมพำทั้งยังหลับตา ราตรีสวัสดิ์เช่นกันค่ะที่รัก เธอหลับตาลงตาม ลืมทุกอย่างและใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คือเป้าหมายสำหรับผู้แสวงหาความสุข ราตรีสวัสดิ์ชาวโลกทั้งหลาย จบตอนที่สิบสอง